เรือนจำกลางคลองเปรมเปิดประตูเรือนจำพาสื่อมวลชนนะคะเข้าเยี่ยมชมการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังข้ามเพศในเรือนจำภายใต้หลักการการเคารพสิทธิแห่งความเท่าเทียมค่ะ นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์นำสื่อมวลชนดูงานการควบคุมดูแลตามมาตรการการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามโครงการสื่อมวลชนสัญจรเพื่อศึกษาดูงานการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังข้ามเพศภายในแดนหนึ่งเรือนจำกลางคลองเปรมถนนงามวงวานซึ่งมีผู้ต้องขังจำนวน 1,085 คนเป็นกลุ่มผู้ต้องขังข้ามเพศ 64 คน โดยเรือนจำได้ยึดหลักการการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังข้ามเพศโดยไม่เลือกปฏิบัติเช่นเดียวกับผู้ต้องขังทั่วไปรวมถึงสิทธิการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกันทางกฎหมายตลอดจนการพัฒนาพฤตินิสัยที่ผู้ต้องขังจะได้รับทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจได้ยึดแนวทางปฏิบัติต่อผู้ต้องขังทุกรายอย่างเท่าเทียมเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการพัฒนาพฤตินิสัยทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมที่จะกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปกติ
เราต้องเข้าใจว่าในสภาพของเรือนจำนะครับ ยิ่งเป็นเรือนจำผู้ชายอย่างเงี้ย พอมี กลุ่มผู้ต้องขัง ซึ่ง มีความหลากหลายทางเพศเหล่านี้มาเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ไอ้ตรงนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของการแพร่ระบาดหรืออะไร ของโรคอะไรต่างๆก็ดี ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีการแยกปฏิบัติที่ชัดเจน
ห้องแปลงเพศแล้วก็ที่ยังไม่ได้แปลงก็แยกไว้ค่ะ แล้วก็ มีที่อาบน้ำแล้วก็ ใช้ชีวิตประจำวันคือลงจากตึกมาใช่ไหมคะเปิดขังมาก็ใช้ชีวิตปกติรวมเหมือนผู้ต้องขังทั่วไปค่ะ แล้วก็อยู่ในกฎระเบียบ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบเพราะเราเข้าอยู่ในเรือนจำแล้วใช่ไหมคะเราต้องฝึกฝนในกฎระเบียบที่เขาวางไว้